ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ อยู่กับผมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับทาง CH2 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวกิจกรรมใหม่เป็นทางด้านของกิจกรรมตู้ EVO ใหม่นะครับ เป็นทางด้านของชุดซามูไรนะครับ อยากรู้แล้วว่าเป็นซามูไรแบบไหนนะครับ แต่เรามารีวิวกิจกรรมของเซิร์ฟไทยก่อนนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ตอนเที่ยงคืนเนาะ เป็นกิจกรรมอะไรนะฮะกิจกรรมล่าท้าฝันอะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ ได้เลยนะครับนี่ครับเป็นกิจกรรมล่าท้าฝันนะครับ ก็ เป็นทางด้านของชุด ผู้หญิงนะครับสำหรับสายผู้หญิงนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีของผู้ชายเลยนะทุกคนดูดินี่นะ แบบผู้หญิงชอบมากเลยนะครับ นี่มีชุดไทยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นชุดอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าชุดอะไรเนี่ย แล้วก็มีท่าหัวใจนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นก็มาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ วิธีการเล่นนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใครอยากดู กิจกรรมตู้ EVO ใหม่แล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนี่ครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับ เป็นทางด้านของตู้ EVO ใหม่นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เข้าไทยแน่นอน 100% นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวอย่างของคลิปตัวอย่างของ ชุดซามูไรใหม่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เป็นทั้ง ชุดของผู้หญิงนะครับ มาด้วยปืน S อะไรนะ เรียกอะไรนะ VS นะครับ VSS นะครับอะไรก็ไม่รู้นี่ก็จะเป็นทางของพิมพ์เขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นของประเทศนอกนะทุกคน อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ ไปตัดไปตอนที่รีวิวชุดกันเลย นี่ครับทุกคนก็จะเป็นหน้าตาของชุดมันนะฮะก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุด EVO ของผู้หญิงซามูไรของผู้หญิงนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็น มีหลายรูปแบบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณพิมพ์เขียว2อันนะครับแน่ประมาณนี้เลย แล้วก็ พิมพ์เขียว1อันนะฮะนี่เลยนะครับ มีทั้งหมด3ชุดนะครับ ทุกคนจะประมาณนี้เลยนะครับนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะ จะมีรูปแบบของหัวไม่เหมือนกันนะครับ มีสีชมพูสีขาวสีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ เข้ามาใน Elite Pass ซีซั่นหน้านะครับ ไม่ใช่ซีซั่นตู้ EVO หน้านะครับ นะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ จะนี่ครับนี่นะ สำหรับชุดมันนะครับ นี่ชุดมันนะฮะ สำหรับชุดตัวนี้นะครับซามูไรหญิงนะฮะ จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ชอบชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะฮะ จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของส่วน ด้านล่างนะครับนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปรีวิวของผู้ชายกันเลยนะครับ ทุกคน เครดิตของ ช่องต่างประเทศนะครับ นี่แล้วเข้าเริ่มมาดูชุดของผู้ชายนะครับ นี่นะครับ พิมพ์เขียว3อันนะครับ อันแรกเลยนะครับ อันนี้เลยนะฮะสีแดง จี๊ดนี่นะครับ แล้วก็ มาด้วยของสีเทาออกเทาๆหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นสีเทานั่นแหละจะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางข้างของชุดสีม่วงนะครับ ออกสีม่วงสีฟ้าปนกันนะฮะนี่ผมว่าพิมพ์เขียว1อันเท่กว่านะฮะ ก็ดูเอานะฮะ ก็พิมพ์เขียว2อันกับพิมพ์เขียว3อันนะฮะก็เท่อยู่นะครับ ผมก็สำหรับคนที่ถูกใจอันไหนก็คอมเมนต์ไม่ได้ล่างคลิปนี้นะครับ อัน1อัน2อัน3นะฮะ จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางของ skill หน้านะครับ skill หน้านะฮะ จะประมาณนี้เลยนะฮะ นะครับ นี่นะครับก็เป็นของเสื้อนะครับ แล้วก็เหมือนของผู้หญิงเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นของเสื้อของพิมพ์เขียว3อันนะฮะแล้วก็เขียว1อันนะฮะจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดนั่นเองนะครับ ก็ ไป ท้ายคลิปกันเลยนะครับ ทุกคน <laughs> พูดเยอะเลยทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมคนใดอยากจะรู้แล้ว แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีกิจกรรมใหม่ จะเข้ามาในไทย หรือว่าอะไรนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับผม